สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มาแนะนำเบสเล่นสงกรานต์นี้นะครับ คิว เอส สิบห้า นิ้วนะครับถ้าใครไม่อยากยกหนัก สิบแปด นิ้วก็แนะนำเป็น สิบห้า นิ้วตัวนี้เลยนะครับเบสนุ่มลอยกลางอ่ากลางลานหน้าบ้านเรานี่อุ้ยนุ่มลอยเลยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับผมวันนี้เราก็ประกอบไปสี่ใบนะครับคุณลูกค้าจัดไปสี่ใบนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับหูจับลายดอกไม้อย่างนี้เลยครับไม้อัดภูเขานะครับตัวนี้ก็คือดีนะครับผมทำการซับใยอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะเบสนุ่มลอยนะครับเราทำ pot ออกมาสี่ pot ลมนะครับตัวนี้ก็คือดีนะครับทำให้เบสมันนุ่มลอยนะครับก็เหมาะกับงานกลางแจ้งนะครับดอกที่เราใช้ก็เป็นดอกซับอินซีนะครับไว้สามนิ้วนะครับอยู่ที่แปดโอห์มแปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอ่าโครงหล่อนะครับตัวนี้เราซื้อตู้เปล่าจากทางร้านเราไปนะครับตัวนี้ก็มีสายเข้าดอกลำโพงแถมให้ไปแบบฟรีฟรีเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าที่ไหนก็ไม่มีแล้วครับ <laughs> แล้วก็ปิด บี พัน สิบแปด นิ้วไปอีกอ่ะสี่ใบนะครับตัวนี้ก็พร้อมดอกนะครับตัวนี้ก็เป็นดอกอ่าซับอินซีนะครับซับทูนะครับอินซีซีรีส์สองจากทางร้านเรานะครับผมก็ใบละอ่า เจ็ดพัน นะครับสำหรับ บี พัน นะครับตู้เปล่าใบละ สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็ตู้เปล่าใบละ สองพันหกร้อย ไอ้ไม่ใช่ สองพันหกร้อย สี่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ sorry หลายๆเด้อตรงนี้ก็ใบละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมสายงานอยู่ที่ใบละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับพี่ๆน้องๆตัวนี้สงกรานต์นี้นะครับเอาอยู่นะครับไม่ต้องเล่นสิบแปดนะครับเล่นแค่สิบห้า สองใบก็พอนะครับหน้าบ้านกลางลานหน้าบ้านเรานี่โอตอบโจทย์แน่นอนนะครับเบสมันนี่มาแน่นๆนุ่มๆลอยๆเลยนะครับตัวนี้เล่นภายนอกก็ได้นะครับภายในก็เล่นดีนะครับตัวนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่ผมอยู่มาเอ่อประมาณสามเอ่อน่าจะสามปีแล้วมั้งครับตรงนี้ผมว่ามันโอเคนะครับตอนนี้ก็เหมาะกับงานกลางแจ้งเลยนะครับที่อยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตัวนี้ก็ดอกโครงหล่ออย่างดีเลยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งอยู่ที่ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับรีบๆหน่อยนะครับสงกรานต์นี้นะครับก่อนที่มันจะเริ่มไปแล้วจะไม่มีคนส่งนะครับจะไม่มีคนส่งไปรับไปส่งนะครับ เพราะว่าเขาจะปิดคนส่งกันที่เจ็ดที่แปดเมษายนนี้นะครับก็รีบๆหน่อยนะครับพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม